สวัสดีค่ะ รายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ครูผู้สอนครู Kanyanat Makpeng ยังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น วันนี้เรายังคงฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์กันนะคะ เราจะมาฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย code dot org แต่วันนี้นะคะเราจะมาเจอกับปัญหาที่ซับซ้อน มีเงื่อนไข หรือมีการทำงานแบบทำซ้ำ และมีการทำงานแบบซ้ำและซ้อนขึ้นมาอีกค่ะ ก็จะต้องออกแบบการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องตามลำดับการทำงานด้วยนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะต้องออกแบบอัลกอริทึมก่อน และนำมาเขียนเป็นคำสั่งคอมพิวเตอร์ และจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขให้ครอบคลุมทุกกรณีด้วยค่ะ ฝึกเขียนโปรแกรม code dot org กันเลยนะคะ เข้าเว็บไซต์ Google นะคะ search คำว่า code dot org ค่ะ เว็บไซต์แรกนะคะ นักเรียนค่ะ โอเค เข้าคอร์สสามนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือบทที่ สิบสาม ผึ้งลูปซ้อนลูป วันนี้เราจะมาต่อที่เลเวลที่หกนะคะ ในเลเวลที่หกค่ะ เราจะต้องพาเจ้าผึ้งน้อยนะคะ ไปหาดอกไม้สีม่วงนะคะ ทำซ้ำสามครั้งเลยค่ะ เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าสามครั้งนะคะ เมื่อไปถึงดอกไม้แล้วนะคะ ในขณะที่มีน้ำหวานก็ต้องเก็บน้ำหวานนะคะ โอเค กดเริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปต่อเลเวลที่เจ็ดค่ะ เลเวลที่เจ็ดเขามีบล็อกคำสั่งมาให้แล้วนะคะ แต่จะเห็นว่ามีดอกไม้ทั้งหมดสามดอกนะคะ เราแค่นำบล็อกทำซ้ำสามครั้งมาใส่นะคะ โอเค กดที่เมื่อเรียกใช้งานนะคะ กดเล่นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปต่อเลเวลที่แปดค่ะ เลเวลที่แปดนะคะ เราจะเห็นว่ามีดอกไม้ทั้งหมดสี่ด้านสี่แถวนะคะ แต่ดูดีๆนะคะ เราจะต้องเก็บดอกไม้ดอกแรกก่อน แล้วที่เหลืออีกสามดอกนะคะ ในแต่ละแถว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องไปข้างหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะเก็บดอกไม้ดอกแรกก่อนนะคะ อ่า เมื่อถึงดอกแรกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะในแต่ละแถวก็จะเหลือทั้งหมด สาม ดอกใช่ไหมคะ แถวนี้ก็จะเหลือ สาม ดอก เราก็ทำซ้ำสามครั้งเลยค่ะ ทำอะไรสามครั้งนะคะ นั่นก็คือไปข้างหน้า แล้วก็ในขณะที่มีน้ำหวานอยู่ก็ต้องเก็บน้ำหวานนะคะ นี่คือหนึ่งแถวนะคะ คำสั่งชุดนี้คือหนึ่งแถว แล้วก็เด็กๆดูนะคะ ทั้งหมดเรามีสี่แถว เด็กๆนำบล็อกทำซ้ำสี่ครั้งมาใส่เลยนะคะ ก็คือสี่แถวนั่นเองนะคะ โอเค เอ๊ะ เมื่อเสร็จดอกไม้หนึ่งแถวสามดอกแล้ว เราต้องหันขวาด้วยนะคะ นำบล็อกทำซ้ำ นำบล็อกหันขวามาเติมตรงนี้นะคะ โอเค ลองเลือกใช้งานดูนะคะ กดเริ่มค่ะเรียบร้อยค่ะ ในเลเวลนี้นะคะ เด็กๆอาจจะต้องอ่าลำดับขั้นตอนการทำงานนิดนึงนะคะว่าขั้นตอนไหนต้องทำอะไรก่อนนะคะ โอเค เรามาเลเวลที่เก้ากันค่ะ เลเวลที่เก้าอันนี้ไม่ยากเลย แน่นอนต้องทำซ้ำสามครั้งแน่ๆนะคะ แล้วทำอะไรสามครั้งนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ นั่นก็คือไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเสร็จแล้ว หันซ้ายนะคะ เมื่อหันซ้ายเสร็จขึ้นด้านบนก็ต้องไปข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วทำอะไรคะ เจอดอกไม้แล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องในขณะที่มีน้ำหวานก็ต้องเก็บน้ำหวาน เด็กๆดูนะคะ เมื่อเก็บน้ำหวานเสร็จแล้วตรงนี้เราต้องหันขวาอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะรอไปเก็บดอกต่อไปนะคะ โอเค บล็อกคำสั่งตรงนี้นะคะ โอเค ตรงนี้ขออภัย อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เด็กๆมากดเริ่มดูนะคะอ่า ไปแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ไปต่อเลเวลที่สิบค่ะ เลเวลที่สิบ จะเห็นว่ามีดอกไม้ทั้งหมดสองแถว แต่ละแถวก็จะมีจำนวนเท่ากัน เพราะฉะนั้นเรานำบล็อกทำซ้ำสองแถวมาใส่ไว้ก่อนได้เลยนะคะ อ่ะ ทำอะไรสองครั้งคะ นั่นก็คือไปข้างหน้า แล้วก็ ถ้าอยู่ที่น้ำหวานก็ต้องเก็บน้ำหวานใช่ไหมคะ แต่เด็กๆดูให้ดี ตรงนี้แต่ละแถวมีทั้งหมดกี่ดอกคะ หกดอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆนำบล็อกทำซ้ำหก หกครั้งมาใส่เลยค่ะ ก็คือไปข้างหน้าและเก็บน้ำหวาน หกครั้งนั่นเอง เมื่อเสร็จหนึ่งครั้งตรงนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เราจะต้อง หันซ้ายนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปเก็บแถวต่อไปนะคะ หันซ้าย แล้วก็ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็หันซ้าย จากนั้นเราก็เริ่มขั้นตอนใหม่เลยค่ะ ก็คือไปข้างหน้าแล้วก็เก็บน้ำหวานจำนวนหกครั้งนะคะ โอเค บล็อกคำสั่งของเลเวลที่สิบเช่นนี้นะคะ กดเริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ โอเค เรามาเลเวลที่สิบเอ็ด อันนี้ไม่ยากค่ะ เด็กๆดูนะคะว่ามีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะ เจ็ดดอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทำซ้ำเจ็ดครั้งเลยค่ะ ทำอะไรเจ็ดครั้ง ไปข้างหน้าค่ะ และในขณะที่มีน้ำหวานก็ต้องเก็บน้ำหวานใช่ไหมคะ เลเวลนี้ไม่ยากเลยค่ะ กดเริ่มดูค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปเลเวลสิบสองกันค่ะ เลเวลสิบสอง จะเห็นว่ามีดอกไม้แล้วก็ผึ้ง ดอกไม้และรังผึ้ง ดอกไม้และรังผึ้งมีทั้งหมดสามชุด ใช่ไหมคะ เราไปดำเนินการกับชุดที่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะ โอเค ชุดที่หนึ่งก็คือไปข้างหน้า แล้วก็ทำซ้ำสามครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเก็บน้ำหวานสามครั้งนั่นเองนะคะ เก็บน้ำหวานสามครั้งนะคะ จากนั้นเราก็ไปข้างหน้า แล้วก็ทำซ้ำสามครั้งเพื่อที่จะผลิตน้ำผึ้งสามครั้งนะคะ นี่คือหนึ่งชุดก็คือดอกไม้หนึ่งดอกและก็รังผึ้งหนึ่งรังนะคะ แต่จริงๆแล้วเรามีทั้งหมดสามชุดถูกไหมคะ มีดอกไม้และรังผึ้งอยู่ทั้งหมดสามชุด เด็กๆเอาบล็อกทำซ้ำไปใส่ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ มาดูกันค่ะ กดเริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เราเดินทางมาถึงเลเวลสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าเราจะต้องทำซ้ำทั้งหมดกี่ครั้ง มีสามด้าน เพราะฉะนั้นเราต้องทำซ้ำสามครั้งนะคะ ตรงไหนที่เป็นตัวเลือกทำซ้ำสี่ครั้งตัดออกได้เลยนะคะ อ่า เราเจอแล้วค่ะ ทำซ้ำสามครั้งมีสองข้อนะคะ ก็คือข้อแรกกับข้อที่สามนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะเดินไปถึงดอกไม้ เราต้องเดินไปข้างหน้าทั้งหมดกี่ก้าวคะ สามก้าวนั่นเองนะคะ ตรงไหนคะ ทำซ้ำอีกสามครั้ง โอเค ตัวเลือกนี้นี่เอง โอเค กดส่งดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ เด็กๆไปลองฝึกกันนะคะ วันนี้ บทที่สิบสาม เลเวลที่หกจนถึงสิบสามค่ะ